What's in my bag ใบเท่านี้พกอะไรอยู่บ้าง แล้วก็มีทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าแนนพกอะไรบ้างในกระเป๋าที่จิ๋วแค่นี้ Chanel Wallet on Chain ก็จริงๆสายเขายาว แต่ว่าเราก็เอามาพันเอง นี่พี่แนนก็พันอยู่ด้านใน สะพายข้างก็ได้ ก็พาดแบบนี้ คราวนี้มาดูด้านใน ตรงนี้ด้านหลังเขาจะมีกระเป๋าอยู่นะคะ อันแรก iPhone อันนี้เป็น iPhone สิบหก Pro ค่ะ ไม่ได้ Max แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะเอาใส่กระเป๋านี้ตลอด บางทีถ้าใส่กางเกงยีนที่มีกระเป๋าก็จะใส่กางเกงกระเป๋ากางเกงมากกว่าซะส่วนใหญ่ อันนี้ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ขาดไม่ได้ wet tissue wipes ก่อนทานข้าวต้องแบบเช็ดมือ หลังทานข้าวก็ชอบเช็ดมือ อันที่สาม สูดดมค่ะ น้ำมันเขียวหยก อันนี้ก็คือซื้อได้ที่แสงแดดมาร์ทนะคะ หอมนะ มันแบบมันดีมาก มันต่างกับยาดมทั่วไป ยาหม่องทั่วไป ก็เลยต้องเอาไว้ดมค่ะ ชิ้นที่สี่ กระดาษซับมัน เจลูก้า รีพีทตลอดกาลและตลอดไป ขาดไม่ได้ คือพี่แนนเป็นคนที่ไม่เติมแป้งระหว่างวัน แล้วก็ไม่พกแป้ง เพราะว่าเป็นคนที่อุดตันง่ายมากๆ แล้วก็ผิวคือเป็นผดเป็นผากอะไรง่ายมากค่ะ แทนที่เราจะโบ๊ะปิดลงไป ก็เลยรู้สึกว่าการที่ทำความสะอาดระหว่างวันได้อะ คือเราล้างหน้าระหว่างวันมันไม่ดีอยู่แล้ว มันทำให้ผิวเสียสมดุลด้วย แล้วก็ถ้าใครเป็นคนที่เออแต่งหน้าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็การล้างหน้าระหว่างวันมันเป็นไปได้ยากมากๆ การทำความสะอาดผิวระหว่างวันด้วยกระดาษซับมันที่มีคุณภาพสำหรับพี่แนนรู้สึกว่ามันจำเป็นมากๆ เพราะว่าแทนที่เราจะไปโบะเพิ่ม เราเอาสิ่งที่มันส่วนเกินออกอย่าง อย่างแบบอย่างที่มันไม่รบกวนสิ่งดีๆที่มันมีอยู่แล้วอะค่ะ เอาออกเฉพาะส่วนเกินก็จะช่วยทำให้ผิวเราสุขภาพดี ลดการเกิดการระคายเคือง ไม่ทำให้เมคอัพหลุด แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิว ไม่เกิดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็สิ่งสกปรก จนแบบเรากลับถึงบ้านก่อนเราทำความสะอาดอะค่ะ มันจะมีสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยติดอยู่ในรูขุมขนแล้วก็ผิวเรามากมาย ก็การทำความสะอาดระหว่างวันด้วยกระดาษซับมันสำหรับพี่แนนคือสิ่งสำคัญมาก แล้วก็ทำให้ผิวสุขภาพคือเปลี่ยนไปมากจริงๆ ชิ้นที่ห้า คือถ้าใช้ลิปที่มันชุ่มชื้นลิปสีอย่างวันนี้ แล้วเราจะถือไว้ทำไม วันนี้ทาสองสีนี้ค่ะ Dior สีเก้าเก้าเก้า นี่ สีเก้าเก้าเก้าค่ะ Chanel Coco Bloom สีหนึ่งสามสี่ นี่จะเนื้อชุ่มเลยค่ะ ชิ้นที่หก สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ยังใช้อยู่ค่ะ ชิ้นที่เจ็ด กุญแจรถค่ะ ชิ้นที่แปด ขาดไม่ได้นี้คือสำคัญมาก คือน้ำตาเทียม พี่แนนเป็นคนตาแห้งมาก แล้วก็เคยเลสิก มาตั้งแต่นานมากละ ยี่สิบ กว่าปีละ ตอนเรียนจบปริญญาตรีปุ๊บก็คือเลสิกเลยค่ะ ใช้มาหลายยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อที่ชอบที่สุดก็คือ Systane ค่ะ Hand Cream ค่ะ ก็เป็น Hand Cream ที่กำลัง Develop Develop เสร็จแล้วล่ะค่ะ ใกล้ละ Packaging แล้วค่ะตอนนี้ Hand Cream ของ Jeluca นะคะ คุณสมบัติหลักก็คือช่วยเรื่อง aging ของมือแล้วก็ร่างกายค่ะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น กระจ่างใส ไม่มีพวกจุดดำๆที่เกิดจากความแก่ชราของเรา ไม่มีกลิ่น พี่แนน develop แบบไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอม แล้วก็จุกอะค่ะ เราก็ทำให้มันเอามาแบบบำรุงเล็บได้ด้วย อีกอันนึงก็คือบำรุงคอค่ะ จุดที่เราจะ aging ง่ายนอกจากหนังหน้าเราแล้วเนี่ย มือก็คือแก่ไว คอก็แก่ไวนะคะ ก็เอามาใช้ที่มือแล้วก็คอ แล้วก็ร่างกายที่แบบตรงที่มีจุดด่างดำ อันนี้มีส่วนผสมของ เอ เอช เอ ด้วยนิดนึง เพื่อเพื่อผลัดให้ผิวมันเผยผิวใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ว่าใส่มาในปริมาณที่ไม่เยอะ คนที่ผิวแพ้ง่ายและระคายเคืองง่ายก็ใช้ได้ พี่แนนก็เลยต้องพกอันนี้ใช้มาตลอดเรื่อยๆ ตั้งแต่ตั้งแต่ develop แล้วค่ะ อีกสองชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่สิบ คือมีดพก ก็ยังพกอยู่นะ มันจำเป็นค่ะ เพราะว่าโดยเฉพาะกรรไกรกับที่ตะไบเล็บบางทีเล็บเราพี่แนนไม่ได้ไปทำแบบซาลอน ไม่ได้ทำสปาอะไรเงี้ย มันก็จะมีหนัง มันมีบางทีเล็บเราไปขูดอะไรเงี้ย มันก็จะมีความน่ารำคาญ <laughs> อยู่ เราก็ต้องตะไบ ดังนั้นมีดพกนี้กี่ปีผ่านไปพี่แนนก็ยังต้องพกอยู่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายนี่เขาจุมากเลยนะ กันแดดแบบพกพาพี่แนนต้องพก เพราะว่าคือไม่ได้ถึงกับว่าเป็นคนเติมกันแดดระหว่างวันขนาดนั้น มีสองอัน แต่ว่าคือถ้าเวลาที่เรารู้สึกว่าผิวเรามันไม่ชุ่มชื้นนะคะ เราอยากได้ความโกลว์แล้วก็ชุ่มชื้นมากกว่านี้ เพราะว่าจุดที่เราโหนกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าผาก จมูก คางที่มันจะยื่นออกมาแล้วมันรับแดดใช่ไหมคะ พอเราอายุเพิ่มขึ้นอ่ะมันจะกร้านขึ้น แล้วพอเราปล่อยให้มันกร้านอ่ะมันก็จะเกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้น การเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวระหว่างวันที่เขาออกพวกมี มันก็จะมีผลิตภัณฑ์พวกบาล์มที่เกาหลีเนาะ ไว้ไว้แต้มแต้มอะไรเงี้ย บาล์มก็ดี แต่ว่าพี่แนนรู้สึกว่าบาล์มบางทีมันจะไปรบกวนกันแดดได้ ก็เลยใช้กันแดดเลย <laughs> ที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีด้วย ในการเติมตรงที่มันยื่นออกมาค่ะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าระหว่างวัน ถ้าเรารู้สึกว่าเราส่องกระจกแล้ว เราอยากได้ความโกลว์แล้วก็ชุ่มชื้นมากกว่านี้ พี่แนนก็เติมกันแดด ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง อันนี้มันก็จะเน้นพวกช่วยกระฝ้าจุดด่างดำที่เกิดขึ้นแล้วระหว่างวันน่ะ ถ้าพี่แนนแบบขับรถอย่างเงี้ย เวลาเราขับรถเองอ่ะ ฝั่งเนี้ยมันจะโดนแดดใช่ปะคะ เพราะแดดจากมันมันมาฝั่งนี้ ก็พอเสร็จลงจากรถก็จะมาเติม เพราะว่ากลัวเป็นกระฝ้าเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลารักษามันก็ใช้เวลาแล้วก็ใช้เงิน นั่นแหละ เราก็ป้องกันตั้งแต่แรก แล้วก็ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะช่วย correct เออไอ pigment ที่เกิดมาแล้วไอกระฝ้าจุดด่างดำให้จางลงได้ในตัวเดียว แล้วก็เบลอรูขุมขนไปในตัว แล้วมันมีความที่เป็น matte matte อ่ะ มันก็จะช่วยเหมือนเราไม่ต้องเราจะไม่มันไม่เหนอะหนะ แล้วเราก็ไม่ต้องเติมแป้งใดๆเลย พี่แนนก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันจำเป็นต้องพกเราไว้เติมระหว่างวัน ก็เลยเป็นคนที่ นี่แหละ ไม่ได้ว่าอยากจะเติมกันแดดซะทีเดียว แต่ว่าใช้กันแดดในการ การบำรุงผิวระหว่างวันละกันค่ะเอาเป็นว่าก็เลยใครอยากเอาลองไปทำตามก็ลองปรับดูนะคะ ก็เลือกกันแดดที่แบบให้ความชุ่มชื้นได้ดีด้วย มันก็จะช่วยช่วยบำรุงผิวเราไปในตัว แล้วก็ถ้ากันแดดที่มีส่วนที่ทำให้แบบเบลอรูขุมขน ให้ลุคที่ค่อนข้างแบบ matte แต่ dewy อ่ะไม่ได้ matte กันกรานอะไรเงี้ยมันก็เอามาเติมหน้าเราแทนเมคอัพระหว่างวันได้ ดีกว่าการเติมแป้งในความคิดพี่แนนนะ เกือบลืมค่ะ จะไม่พกเงินได้ยังไง ก็คือถ้าพกใบจิ๋วอย่างรุ่นนี้ค่ะ มันมีช่องเล็กน้อยอะไรเงี้ย เงินส่วนใหญ่ก็คือโอนเอา แต่ว่าก็จะพกบัตรเครดิตของห้างที่แบบเออเผื่อเราไปอาจจะไม่ได้อยู่ใน plan แต่ว่าแวะไปเพราะมันใกล้บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพกของอันที่แบบได้ส่วนลดก็มีสองอย่าง อันนี้เป็น Bangkok M Emporium M Quartier อะไรเงี้ยพี่แนนไปบ่อย ก็จะได้ได้ลดราคาซูเปอร์ก็ลดได้ อีกอันนึงเป็นของเซ็นทรัล ของเซ็นทรัลเราก็จะได้ลดตามหน้าบัตรได้ แล้วก็นอกจากนั้นพี่แนนก็จะพกบัตร คือบัตรประชาชนจะไม่พก จะพกใบขับขี่เลย ก็คือใช้ใบขับขี่แทนบัตรประชาชนไปได้เลย แล้วเผื่อมีปัญหาตอนขับขี่อยู่ ก็ใช้ใบขับขี่ใบเดียวจบ ก็ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าได้อีกอันนึง นอกจากนั้นอันนี้ก็มันก็จำเป็นสำหรับพี่แนน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะจากโลกนี้ไปตอนไหน ก็บัตร บริจาคร่างกายดวงตาและอวัยวะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับกระเป๋าใบน้อยใบจิ๋วมินิมอลของพี่แนนนะคะ คือ ประมาณนี้ ถ้าใครมินิมอลกว่านี้อยากแชร์บอกนะ ใครได้น้อยกว่านี้ช่วยบอกทีว่าปกติคือพก น้อยคือมินิมอลเนี่ยมันต้องขนาดไหนของพี่แนนถือว่าไม่น้อยหรือว่า ยังไง ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ทุกๆกำลังใจทุกๆพลังงานดีๆที่ส่งมาให้กันเสมอขอบคุณจริงๆแบบคนที่คอมเมนต์ซ้ำๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พี่เจษทำหน้าที่หน่อยเร็วพี่เจษสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มองกล้องเร็ว บ๊ายบายค่ะ